เอาละครับกลับมาพบกับผมนาย แซด เอ็กซ์ Cat Game นะ วันนี้เราอยู่กันกับเกม DragonBall Z อ่า Tenkai Tenkaichi Tag Team นะ โอเค ก็ ก็ไปหาโหลดมาเล่นนะ ผมว่ามันสนุกดีนะ โอเค ก็สนุกกว่าไอ้ Dragon Ball ไคอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ที่ผมเคย cast ไปแล้วผมก็ unlist ทิ้งนะเพราะมันไม่ดีนะ โอเควันนี้เราก็จะมาไม่เล่นเนื้อเรื่อง เราจะมา fight กันแบบเฉยๆนะ โอเคมา โอเคเราก็จะมา fight กันแบบเฉยๆอาจจะมีกระตุกบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นเกมแบบสามมิตินะ โอเค มันเป็น tag team นะ วันนี้เราจะปิดไปนะ โอเค มันหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่ามา เราก็ไม่เล่นเป็นใครฮะ ผมก็เล่นเนื้อเรื่องมายังไม่เท่าไหร่ฮะ เราเราเล่นร่างนี้เลยนะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นภาค mod นะฮะ ถ้าเป็นภาคเต็มมันอาจจะเล่นเล่นได้แบบเรียงกันเลย แล้วก็มาแปลงร่างแปลงร่าง อันนี้มันเป็นภาค mod นะฮะ เพราะฉะนั้นร่างแรกของโกคูก็จะเป็นคุริลินนะ <laughs> อย่าไปเล่นนะ โอเค แล้วมันก็จะจังไรนิดหน่อยนะ โอเค สู้กับใครดี เราต้องสู้กับคู่ปรับเราดิ เออ เวชิต้า เวชิต้านี่ก็แปลงร่างดีไหม ไม่ดีกว่า เราสู้กับมาจินดีกว่า มาไอสัตว์เล่นมาจินเบจิต้า โอเคฮะ เป็นร่างปีศาจนะ โอเค ทัวร์เซียนกัน เอาทัวร์เซียนกันคนละเท่าไหร่เลย คนละสอง คนละสองดีกว่า โอเค เรามาเล่นแค่ตาเดียวนะ มัน มันอาจจะกระตุก มันอาจจะทำให้เล่นนานนะ โอเค เล่นแค่ตาเดียวพอครับ โอเค เล่นด่านนี้ไอแลนด์ มา โอ้โห ก็กระตุกอยู่นะ มาดูกัน มาดูในการตัดสินนี้ก็คาคารอต เบชิต้า แกอยากสู้กับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ มา โอ้ย มาถึงโดนเปิดก่อนเลย เห็นไหมฮะ ดูตัวเบชิต้าเลยครับ มันเป็นมอนนะฮะ ร่างมันเลยเป็นอย่างนั้น ก็ถือว่าเล่นได้สนุกดีนะ โอเค ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ อ๋อ Angry ฮามิฮามิฮา ปล่อยพลังขึ้นเตาแบบโกรธนะ คือซูเปอร์ไซย่านี่แปลงร่างได้เพราะว่า อ่า ความโกรธนะ อ่า เอ้ย เอ้ย เวรกรรม ช้าไป มัวแต่เมอ มา อ่า เออ เอ้ย มา มา super energy อ่า อ๋อ ซุปเปอร์ไซย่าทู โอเค ควบคุมตัวเองได้ละ อ่า อ่า ลัง ขึ้น เต้า มาจินเบจิต้าเหรอ อืม มา มันต้องเล่นเป็น combo นะ เกมพวกนี้มันเร็วนะครับ โอเค มา มอเตอร์ครช อือ เอ้ย อืม ยอ ไอ้ มา จอมปีศาจเบจิต้าเหรอ มาเลย มา มา ซูเปอร์ พลังขึ้นเตา ไม่ตาย เวรกรรม โอ้ก็เป็นการต่อสู้ที่เร็วนะครับ ซุปเปอร์ไซย่าทรี โอ้ยโอ้ย ยังไงยังไงเล่า ยังไงเล่าโอ้ยเบจิต้าเออ โอ้ย โอ้โอ้โหโอ้ยรัวรัว มาไอสัตว์มาดวลกันแม่งใครจะโดนดีด ใครจะโดนดีด ตามึงโดนดีดมึงสู้กูไม่ไหวมาเลยเบจิต้าเออเออ เฮ้ย เอ้ย Big Bang Attack เหรอ Big Bang Attack ยังไงอีก เออ เออ ยังไงเวจิต้า โอ้ย โอ้โหโอ้ โอ้ อะไรของมึงอะเบจิต้าโอ้ย เอ้ยอืม ชาร์จ เราจะใช้ท่านี้ปิดฉากครับ มา เอ้ยเตรียมตัวตายเบจิต้า ทีมเอแอทแทกแล้วเอ้ยมา อย่ามาเทพเจ้ามังกร อย่า กูดูบ่อยอะดูบ่อยรู้อะรู้เชี่ย หลับในครับ เออฉันเลยฉันรีบจบเกินไปแล้วเนี่ย โอเคอะยูวินเลยอะยูเข้าวินเลยฮะโก โอเคมาอ่าเดี๋ยวแถมให้อีกสักตาแถมให้อีกสักตาเพิ่งเครียดกับเอาเบลมาแม่งชั้นแปดแม่งยากที่หาย อ่ายังไงดี เล่นเป็น อ่ากูรู้ละเล่นเป็นวิดีโอดีกว่า มา สู้กับผัวสู้กับโกฮังฮะสู้กับผัว มา ทัวร์เซนคนละสองเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเพลงอ่ะอ่ะมา เอานี่เซลเกมด่านเซลเกม มา ฉันจะทำให้เธออึ้งไปเลย เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย มาเลยโกฮัง เอ้ยทุบลง อ่า ว่า high speed นี่ high speed อินเทอร์เน็ตครับเอ้ยเอ้ย โนเฮียอะไรล่ะโกฮัง เออเอ้ยไม่โดนพุ่ง เอ้ยเอ้ยไอเฮียต่อยผู้หญิงไอสัตว์หน้าตัวเมีย โอ้ยไอ้เหี้ยมึงต่อยเมียมึงเองเนี่ยโกหังไอเวนเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไป นี่โดนท่านี้ท่าสวยครับวัดอื้อหือเข้าที่คอ อืมเทพ ใส่ท่าแรกไว้เหมือนเดิมเออวีเดลลัส สปีดวีเดลลัสครับโอเคว้า ชาร์จไป ใช้ท่าสุดท้ายใช้ท่าวีเดลลัส ใช้ไม่โดนแน่เลย ว่าแล้วไง ไอสัตว์เล่นซุปเปอร์ไซย่าเลย อืม เฮ้ยไม่ไม่โอ้โหปล่อยพลังกับผู้หญิง เอ้ยชาร์จไม้สัตว์นะ อ่ะ วิเดลลัส โดน โดนโกฮังบังอาจแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่า นี่เอ้ยศอกชกเข้าที่ไข่แบบรัวๆนี่แล้วก็ศอกไข่แล้วก็เข้าพยาไฟเข้าไปนอนหลับเลยทีนี้เฮ้ยพุ่งโดน นี่ อืม สู้ไม่ไหวนะสิโกฮัง เอ้ยหรือว่าสู้ไหววะไอ้เหี้ยเล่นพลัง เอาพลังกลับไป พลังเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห จะนอนหลับแล้ว เอ้ย เอ้ยเอามา เอ้ย เอามายังไงเราจะไปไหน เอ้ย มัน มา วิดีโอลัส มา จัดเต็มมาจัดเต็มจัดเต็ม มาทีม A Attack แล้วนี่แล้วก็ชกเข้าที่ไข่เหมือนเดิม <laughs> ร้อนเลยนะที่จริงชกเข้าที่ท้องนะใครจะไปบ้าชกเข้าที่ไข่ ถั่วเซียนหมดแล้วสินะโกฮัง เอ้ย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  ยัง เอ้ยรัวเล่นแบบรัวๆเล่นแบบรัวๆจะชาร์จทำไมเหรอ มานี่ จับทุ่ม นี่ มันต้องเล่นเป็นคอมโบ มา เอ้ยนี่ เข้าที่คอ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ตายหาไปแล้วเนี่ย มาอีกสิโอ้ยโอ้ยกูล้อเล่นไม่น่าตันมันเลย ไอ้แสดเอ้ย เฮ้ยไม่ตายว่ะ อื้อหือตายแล้วแหละ เออเออ มาละ มาจะไปไหนจะไปไหน ไปไกลๆ มาแล้วก็มาชกฉันสิ ทำไม่ได้หรอกโกฮังอะ มันต้องแพ้ผู้หญิงอยู่แล้วเอ้ยเออ no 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 ไม่เอาไม่เอากูพูดภาษาอังกฤษได้นะเนี่ย ชาร์จเร็วๆชาร์จ เอ้ย มาวิดีโอลัสต้องปิดฉากด้วยท่านี้ เอากูใส่ผิดท่าเวรกรรม มานี่นี่ชนะละ มันไม่มันไม่ได้มันติดลมแล้วโอเคต้องเล่นอีกรอบนึงฮะเล่นอีกรอบ <laughs> ต้องเล่นอีกรอบมันติดลมแล้วติดลม อ่าเล่นเป็น อ่าต้องคู่ปรับตลอดกาลครับ อ่านี่โกเอ่อคือทั้งอาจจะมีเอ๋อแดกมั่งนะฮะ บอกแล้วมันเป็นมอสฮะถ้ามันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่ามันอาจจะเอ๋อแดกนะครับ <laughs> แล้วใครมาปรับให้มีเวลาเนี่ย ปรับให้เป็น infinity ไว้เราจะไม่ไม่ต้องเร่งรีบเท่าไหร่โอเคแล้วเราก็เล่นด่านอะไรดีอ่าด่านนี้ดีกว่า city ที่ถูกพังนะครับเมืองที่ถูกพังนั่นเอง ฉันจะต้องชนะเธอให้ได้โกเทน ฉันต่างหากแหละมาโกเทน เอ้ย เอ้ย โกเทนมาเลยมาโกเทนกำลังจะลุยแล้ว เอ้ย เอ้ย มายังไงล่ะโกทังเฮ้ยโกโกทัง <laughs> อะไรวะกูหลอนอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้จุกเลยกูล้อเล่นพูดชื่อมึงผิดแค่นี้เองเนี่ยนะมาเลยไอ้ทัง มา เออมา มาเออ เอ้ย เอ้ยเอ้ยหลบโอ้ยไม่โดน อืมหลบไม่ทันไม่ใช่หลบไม่โดน อ๊บ มา จะเล่นอย่างนั้นเหรอเอ้าไม่โดนเว้ยเฮ้ย แม่งหลบได้มาเลยทั้ง อืมมาทั้งอายุมากกว่าโกเทนแค่ อ่า หนึ่งปีนะฮะ มาไอ้เหี้ยไม่โดนฮะอืม โอ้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 ผิดผิดผิดแล้วมันทำผิดมหันต์แล้ว ทั้ง ทำผิดมหันต์แล้ว อืม เอ้ยเอ้ย มา มา ไอ้เชี่ยช้าไปช้าไปเวรกรรม อือหือ โอ้โหยไอ้เชี่ยทางแม่งเล่นพลังไอ้สัตว์ขี้โกงเหมือนพ่อมึงเลย ชาร์จเออ มา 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 เอ้าไอ้เหี้ยแค่นี้ยังไม่โดนเลยไอ้สัตว์โกโกโกเทนนั่งตาตาเขไอ้สัตว์อ่ะวัดเอ้าไอ้เหี้ยหลบได้ มา มามา เออมามา เมื่อไหร่กูจะโดนสักทีเฮ้ยกูไม่ได้หมายถึงโดนอย่างนี้มา ไอ้เหี้ยก็ยังบล็อกได้อีก มึงเก่งเกินไปละ ชาร์จ ไอ้ทั้งโดนสักที ยา เอ้ยหลบได้เนี่ย เอ้ย มา ต้องชาร์จอะ มาซุปเปอร์หาลังคืนเตา เฮีย มา พังบ้านทิ้งเลย มานี่อะไรอะไรแล้วอะไรอะไรอะไร ทั้งสู้ไม่ไหวแล้วสิ เออ ถ้าได้อีกอะจังไรไอ้เหี้ยแม่ง น่ารักว่าโกเทนอะยายอะคาเมคาเมฮะโอเคอะ อย่าชาร์จ มา โอ้ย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 โดนโดนโดน เฮ้ยลบ หลับไหลเลยอยู่ในตู้เย็น มา มา จะพุ่งจะใส่ท่าเดิมครับ เอ้ยอย่าไอ้ที่จะจับกูเหรอ อือ มาชาร์จเอ้ย อย่า ว้าวแดก เอานี่ไปแดกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องดู skill ก่อนครับ มี full power ไหมไม่มี full power กูต้องชาร์จเอง หืมไอเวน นี่อะล้างเอ๋อของมันนะบอกแล้วมันเป็นบอส เอ้ยอย่าพึ่งเข้ามายุ่งได้ไหม อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะต้องชนะ เฮ้ยกูกดอะไรมั่วแล้วเนี่ยอ้าวเวรกรรม มาต้องใช้พลังขึ้นเตาร่วมกับพี่ชาย ยา มาเลยทั้งจะสู้พลังขึ้นเต่าของสองคนได้ไหมล่ะมาอย่า อะพี่โกฮัง เชี่ย อือหือทั้งบินไปนู่นเลย เออฉันสู้มากจนหิวแล้วสิ นิสัยเหมือนโกคูเลย โอเค เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่กด love แชร์ผมคืนต้องกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ผมจะได้มาทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ เออ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้มาทำคลิปใหม่นะ ถ้ามันนะ โอ้โห เม้นใต้ล่างเลย โอ้โห เพราะว่ามันมันมากเลยเกมนี้ โอเคฮะบ๊ายบาย โอเค อยากเจอกันก็ต้องรอครับ